เนี่ยเดี๋ยวคนอื่นเขาก็ไม่เนี่ยจริงๆขอบคุณชาวดอก มีโชว์ก่อน น่ารักมากติ๊กเกอร์น่ารักมาก
น่ารักจังเลยอะ จริง ถูกใจมือนี้ที่สุด
จริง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 
ถูกใจสุดๆเลยอะแบบ
แล้วเรายังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะ
ยิ่งกว่าคนรักอะ ใช่
เนี่ย เรายังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะคะทุกคนว้ายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะหืมอร่อยมาก
ใช่ ดีไหมไม่แล้วเราสองคนเคยไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้านะเบลเนาะเรากินหมูสะเต๊ะของพี่ฟ้า
อืม
แล้วเราก็คือรอฟู้ดซับเรา
ใช่ทุกคนอันนี้คือ มื้อแรกอร่อยมาก
อืม
ถ้าไม่ได้ข้าวเช้าดอมไม่รู้เหมือนกันว่าจะอยู่ยังไง
จริงเพราะหิวข้าวมาก
กินโชว์เลยนะคะ
มีความสุขไหมการกินข้าว
อร่อยมากค่ะ ข้าวคลุกน้ำตาล
มันจะกิน
ไปดูพี่อาร์มไหมคะวันนี้ไม่ไปค่ะเพราะอาร์มก็ไม่ไม่เห็นมาหาเราเลยวันเนี้ย
ใช่ จริงๆถ้ามันอยากให้พ่อแม่มันไปต้องมารับเออต้องมารับเนี่ยมันทั้ง
พ่อแม่รักลูกนะ รักรักลูกนะแต่ลูกไม่เคยตอบแทนอะไรพ่อแม่เลยค่ะ
อืม
พี่ได้ไปพี่ได้กลับไปเล่นหนังไหมคะ หนู
เขาเล่นอยู่
หนูเห็นพี่ไหม
เขาเล่นอยู่นะ เขาเปิด
แฟนคลับออนโปแลนด์ว้า
ฮัลโหล
ว พี่เล่นอยู่นะหนังอะ หนังไก่อะไรพวกเนี้ย
เขาเจ้าหนักแบบไหน อะไรก็ได้
หนังไก่กรอบหนังปลาทูเปียกตอนนั้นน้ำพริก
<laughs> อันนั้นไม่ได้อันนั้นเอา
จะเสียงขึ้นจมูกเลยนะเนี่ย
ใช่เบล
ใช่ไหมรู้สึกใช่ปะ
นี่หนูวันนี่นี่กำลังมาละ
อืม
ไม่หรอกตอนแรกจะพาไปหาอาร์ม
หรือจับตัววันนี้อืม
แต่อยากให้เบลพัก ก็เลยไม่ไปทั้งคู่
จบ
จบนะคะ
ตอนแรกว่าจะไป
อืมว่าพวกนี้หืมคุณพัชชาบอกน้อยกว่าเหรอ ใช่ตัวจริงหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
แล้วแล้วที่
ไลฟ์เสร็จยังอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยแรงอ่ะคุณพัชชา
เอาเข้ามาตาม
น้อยว่ะเขาบอกเขาเข้ามาตามเอาจริงนะ ถ้าลูกเรามาตามเราเหมือนคุณพัชชาเนี่ย
อืมเราคงดีใจตายไปแล้วอ่ะ
มันอาจจะแบบ มีใจอ่ะ
อ้าว
มีใจอ่ะ
ทำไมเองไม่ทำงี้วะ
อืม
ทำไมเองไม่ไม่ยั้งเอ้ยไม่ล้าง
เนี่ย
ทำไมเองไม่ล้างเองไม่ยื้อพวกข้าบ้าง
ใช่ เนี่ยมีแต่คุณพัชชาตามว่าเฮ้ยมาไหม
เบลปะพี่มิเอ้ยปะเอ้ยไปไป
อยากไปนะ อืม
ไปดังไปดงไปอะไรกันไปแฮงเฮาอะไร
ไปไหม เออ มีแต่คุณพัชชาที่น่ารัก เหลืออีกกี่ซีนคุณพัชชาถาม
คนน่ารักเลยอะ
เหลืออีกประมาณสามซีนนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> อืม
พี่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะกินยาด้วยตอบก่อนตอบเรื่องตอบก่อนอะไร
นี่คือซีนนี่เหรอใช่ไหม
ตอบก่อน
เคยเจอกันด้วยนี่ <laughs> แรงไหม เขาแรงนะ
เขาเหมือนบังคับเชิงทางอ้อม
เขาเหมือนเป็นทางอ้อม
พี่พัชชา คือเรื่องมันมีอยู่ว่า
ว่า
เกลียดอะคือเข้าใจคำว่าคำพูดมากมายความหมายคือไม่ไปปะ
มันตั้ง
แม่งเลยขี้เกียจพูดอะ
จริง
พี่ประชาคือเข้าใจคำนี้ปะ
คำพูดมากมายตอนนี้ในหัว
ความหมายคือเริ่มไม่อยากไปคืออย่างนี้
แบบ
คือหลักๆตอนนี้นะพี่ประชาอันนี้หนูพูดจริงๆจากใจปกติหนูแทบไม่
อะไรอ่ะ
cancel เลยเว้ย
อืมอืม
แต่คือวันเนี้ยเอาหนูก่อนนะ
อืม
คือรู้สึกป่วยเป็นหวัดแล้วก็ลืมเอายามาเออยังอยู่ไหม
เข้าไปแล้วมั้งเนี่ย <laughs>
พี่ประชาบอกนอยนอยนอยแน่เลยอะกลัว
อ๋อ
แต่ถามพี่มิเราสองคนอยากไปอยู่แล้วพี่มิก็อยากไปพี่มิก็พูดว่าเฮ้ยแต่อยากไปแบบนั่งคุยกันอะไรอย่างงี้เนาะ
อยากไป เรื่องไงวะ อืม
อยากไปแบบทำความรู้จักกันแบบ
เขาก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะมีโอกาสได้ไปนั่งเมาส์อีกไหม่
ใช ตรงหน้าผากพี่คือสติกเกอร์ด้อมคู่ไงแสดงว่าไม่ได้อยู่ด้อมคู่
น่ะไปอยู่เลยนะ ทีเนี้ย มันก็กลายเป็นว่า
พี่ประชาไม่อยู่แล้วอ่ะ
เห็นไหม เขาบอกเจอกันแล้วเขาไป
คำพูดมากมายความหมายไม่อยู่แล้ว
<laughs> เห็นไหมล่ะ อ๋อเลย
อยู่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 
อืมจริงๆอะไรนะ มานานๆ นานๆคิวชนกัน
นั่น แปลว่าอะไร
อันนี้เขาดื่มยัง อันนี้เขาเริ่มแล้วเหรอ
หนูกลัวว่าถ้าหนูอะไปอะ แล้วหนูต้องไป entertain พี่พัชชัยไง
เออ
พี่พัชชัยเขาพอเขากินแล้วเขาเอาไม่อยู่นะ
เขา เหรอเขาเขาเอาเขาไปงั้นเลยเหรอ กลัวเขาดึงอ่ะเคยเห็นปะคนคนกินแล้วเขาดึงอ่ะ ไม่ใช่ไหม นี่จริงๆมันมันต้องมีนัดแมทหนึ่งนะมันต้องมีแมทหนึ่งที่แบบ
ใช่ที่ไม่ใช่แมทวันเนี้ย
อืม ต้องขอลองเทสระบบ
คือที่ไม่ใช่แมทวันเนี้ยพรุ่งนี้หนูพรุ่งนี้หนูเช้าด้วยอ่ะ
ต้อง test ระบบหน่อย
จริงเนาะ
test ระบบหน่อย
แต่จริงนะอยากอยากอยากไปอยากไปอยากไป แต่ว่าวันนี้ไม่สบายจริงเพราะว่านอนน้อยมากอ่าอ่าตามสะดวกคนน่ารักเลยอ่ะ
เขาบอกไม่สบายนี่ก็ อ่ะเนี่ยน่ารัก
เนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าคนจริงใจมีไหมแถวนี้
จริงน่ารักกว่าลูกเราอีกไอ้ลูกเรานะ
พี่ประชาคือที่สุดอันเนี้ยเขาเรียกว่าคนเลิศ
จริง ใครยังไม่ได้ซื้อบัตรไปเลยค่ะเซ็นทรัลเวสเกตไปดู ฝากคุณพัชชาด้วย
พี่ประชาสัญญาในรอบหน้า
จริงรอบหน้า
รอบหน้าเดี๋ยวหาเหตุผลใหม่ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อย่าไปว่า
ล้อเล่นล้อเล่น เอาเถอะ
อืมอืม
รอบหน้าพี่ประชาโอเคสัญญาจุ๊บจุ๊บ
จริง เลิฟอยู่ แล้วกินบอก เดี๋ยวเสียงขึ้นจมูกห้อง
ใช่ใช่เสียงขึ้นจมูก เหมือนจะป่วยอ่ะ
เขาป่วยเราก็ป่วยตาม
เออจะติดที่มีจะติดฟันไหม
ไม่ไม่แบบแบบอยากป่วยตามเลย คำพูดมากมาย
เพื่ออะไร
คำพูดมากมาย
ความหมายงง
เป็นห่วงไงอย่าเออ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวคนอื่นเขาก็ไม่ยัง ลืม
กลับนอน
หนูจำนอนตรงนี้ไม่ได้ หนูกินข้าวดีๆข้าวก็ไม่ยอมกินทุกคน
กินอยู่
ข้าวก็คือพอจะกิน เออเอออ่ะ
โหคอมเมนต์อะไรกันเยอะแยะคะทุกคน
อืม มือพี่เหมือนมือไก่อ่ะ
ไม่มือสวย
มือพี่เหมือนตีนไก่ ฮัลโหล โอล่ะ โอล่ะ หิวข้าวมากถูกต้อง ขอบคุณชาดำนะคะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อืม หายงอนเขาไม่เคยงอนค่ะ
งอน
ไม่หนูไม่เคยงอนพี่ หนูหนูเป็นผู้ใหญ่แล้วหนูโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
หายแล้ว โหพี่มีกินเร็วมาก
หิวมากเลย
ฮะ
ก็ยังไม่ได้กินอะไรเลย
วันนี้พี่มีกินหมูสะเต๊ะสามถาด กินกาแฟที่ใส่นมอีกหนึ่งแก้ว
มันไม่มีข้าวไง
พี่มีกินหลายอย่างมากกินเกี๊ยวกินโหเฟรนช์ฟราย
มันจะในฉากไม่นับ
ชีไม่เหมาว่าเป็นข้าว
ไม่เหมานี่เป็นเป็นข้าว
ชีไม่นับรวม พอชีมากิน ชีก็เพิ่งบอกว่า เนี่ยเพิ่งได้กินข้าว
เพิ่งกินข้าวอ่ะก็จริงมันอ่ะหนูหมูสะเต๊ะไม่มีข้าวนะ หมูสะเต๊ะไม่มีข้าว
ก็ถูกแต่มันก็คือเป็นหนึ่งมื้อได้
มันไม่ได้
แล้วบอกอ้วนหนูเนี่ย
อ้วนแล้ว
โหพี่อ้วนเนี่ยอะไรเห็นเข้าไปในทุกวันก็กินเก่งกินแล้วก็ไปเข้าฟิตเนสกินแล้ว
เออ แหมคนเรา
อ่านอาหารของใหม่แล้ว
<laughs> นี่ไงอันนี้มันน่ากินก็หนูบอกอันนี้อร่อย
อันนี้อันนี้ไม่ร่วนไม่ร่วนอุ่นเพราะว่าอันเนี้ยใช่มันไม่มีแป้ง
จริงเหรอ banana cake with banana cheese
ถูก ต้อง อันนี้เป็นชีสแบบคือง่ายๆคือวัตถุดิบดีทั้งหมดเลย
อยากกินอ่ะ โอเค
ไขมันต่ำ
อันนี้คือหนูหนูได้ ค่าคอม
ค่าคอม ไม่ดูนำเพื่อนป้ายยามาอีกที
<laughs> เออนี่ ได้ข่าวว่าเขาเป็นคนเลือกเองเหรอคะ
ที่ใช่หนูเลือกเองทั้งหมดเลยมื้อวันนี้
อืม อร่อยมาก
วันนี้ถูกใจมากขอบคุณต้องพูดด้วยนะคะเพราะว่าอาหารที่เลือกมาให้ทั้งหมดในวันนี้ชอบหมดเลย
ขอบคุณนะคะ ถูกต้องมาก
โดยเฉพาะขาไก่
<laughs> อ๋ออันนี้
อันนี้ request ส่วนตัว
หนูชอบมากเหรอจริงเหรอหนูชอบมาก
นะชอบไหม
หนูชอบเหรอ พี่อะชอบซื้อไปที่ออฟฟิศตัวเองเหมือนแบบซื้อให้น้องๆอ่ะเออมันมันแบบมันมันเป็นอะไรที่แบบ
มันแบบมันเพลินอะ
ใช่เลยอ่ะ
ทุกคนวันนี้มีทั้งเอมิลี่ไก่ฉีก มีทั้ง เนี่ย เค้กกล้วยหอม มีทั้งข้าวผัดปลาแซลมอน
อืม
มี
สวัสดีค่ะ
และมีอันนี้ด้วยถูกใจที่สุดเลยคืออะไรรู้ปะ
อันนี้ขอบคุณอันนี้เขาบอกว่าอุ้ยน่ากินมาก
นี่ คือหนูบอกว่าวันนี้หนูอยากกินช็อกโกแลต
นี่ ว้าวมาก
หม่ามีก็เลยซื้อนูเทลล่าให้
โอ้ย
พี่มีก็มี
ใครของของพี่เขารู้ว่าชอบไอเนี่ยไอนมเนยสดเขาบอกว่าเป็นของด้อมคู่ด้อมเบลด้อมเชลรวมกันใช่ค่ะขอบคุณทางทั้งสามด้อมของพวกเรามีด้อมด้อมเดี่ยวด้วยแบบขอบคุณค่ะเขา
ใช่เบลเบลก็ชอบ เอาสิหรอหรอหรอ อ๋อวันนี้ด้อมเดี่ยวด้อมคู่แล้วก็ด้อมเชลใช่ไหมคะ
เขาต้องส่งทีเดียวไง เขามีเขามีเขามีคิวกันก็เป็นด้อมคู่ด้อมเบลแล้วก็ด้อมเชล ด้อมหอยระฆังทองเขามีคิวส่งฟู้ดซับนะเหมือนเราต้องจองคิวนะ
คิวคืออะไร
มันเหมือนกับว่าเราเราก็เลย
ห้ามส่งทับเวลากันหรอเพราะอะไร
เหมือนมันเยอะเขากลัวว่ามันเยอะเกินแล้วมันช่วงแรกๆเขาเหมือนเยอะเกินแล้วกินไม่ทัน
อ๋อ
ใช่
อ๋อแต่ของเรามามาถูกเวลาอยู่นะ
อืม ใช่ใช่
ตอนบ่ายที่พักกองกันพอดีเลย
กำลังหิวโซ
อืมกำลังหิวโซเลย
เฮ้ยนี่อร่อยมากเลยอ่ะ
เคยกินไหมเอาแล้วอร่อยเนาะ
อร่อย
เมื่อไอ้กี้ซื้อมา
อืม
มึงมึงกูขอฝากแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะ
อืม
ลงมายืหาย
คนหยิบเหรอ
หนูบอกไม่ได้กิน
จริงปะเนี่ยมีพิรุธ
แม่ นาง
จริงปะเนี่ยแม่กินอยู่เลยอ้าว
อ้าว แม่ว่าของแฟนคลับ เห็นของแฟนคลับต้องมาแช่ในตู้เย็น
อ๋อ แม่ก็เลยแม่เลยเอฟก่อนเลย เอ็นดูเจ้ากี้
แม่กินก่อน แม่ไม่รู้
อืม
อร่อยไหมคะอ่ะลองลองป้อนเลย
อร่อย กินไม่ได้หรอกกินผักแล้วมั้ง
เชื่อไหม มีเกิดมาไม่เคยกิน on the table อร่อยอะไรขนาดนี้
นี่
อร่อยมากปันปลาแซลมอนและข้าวที่อร่อยมาก
เนาะข้าวผัดดี
จริง มันทำให้เวลาเราไปแล้วพอเจอร้านเขาแล้วเอออยาก
อืมเห็นร้านใช่ไหม
ทีนี้เรารู้แล้ว ว่าร้านเขาอร่อย
ฟิลนี้
อืม พ่อกับแม่ไปดูลูกไหมไม่ไปครับ
ไปดูลูกไหม
วันนี้มีใครไปบ้างคะวันนี้ Enjoy มัมมัมสุดๆอืม
แต่วันนี้ใครที่ ฝากลูกด้วยนะคะเพราะว่าพ่อกับแม่มันเลี้ยงดูไม่ไหวละฝากไปดูลูกหน่อยนะคะที่เวสเกต สามารถซื้อบัตรหน้างานได้ค่ะเข้าไปได้เลย
ฝากด้วยนะคะ
อันฝากด้วยนะคะ เลี้ยงไม่ไหวแล้ว
ฝากควบคุมพฤติกรรมด้วย
เลี้ยงไม่ไหวแล้วค่ะเลี้ยงกันแต่ตัว
<laughs>
นะคะ
เคยบ่นมันแล้วเหนื่อยบ้างปะ
ไม่นะ
ไม่เลยอ่ะ
ไม่เลย คือวันนั้นอะ มันมามาอยู่ดีๆไม่ว่าดีมันมาให้กูขึ้นนะ
ยังไงเล่า
ขึ้นเลย มายั่วยุแม่มัน
ว่า
ให้ให้แบบ พูดไม่เข้าหูหนูอย่ารู้เลยมันมันไม่ดีเท่าไหร่ มันพูดไม่ค่อยเข้าหูแม่
แล้วหนูไม่อยากมีลูกแล้วได้ปะ
หนูไม่ หนูแต่เราก็ไม่ค่อยมีใครแล้วนะ
เอาเหรอ
หนูแต่เราไม่มีใครแล้วนะเบล
อะไรไอ้อามพูดแม่หนูอยากมีพ่อแล้วอะโอ้โหชิบหายเลยเนี่ย
เออ ไหนมีพ่อ มันพูดตอนไหน
ไม่สมมุติไง
เอาสมมุติอยู่ดีมันบอกว่าไม่อยากมีพ่อ
แล้วพี่มีพูดอ่ะ
ไม่มีพี่ไม่เคยพูด ไม่เคยพูดแบบนั้นพี่ต้องการหนู แต่ไม่ต้องการลูก
เอาเมื่อกี้ยังบอกต้องการอยู่เลย
อ่ะต้องการต้องการหน่อยสงสารเขาไม่ได้ค่ะเดี๋ยว คือถ้าเราไม่คุยกับอ่ามันแบบคนอื่นคุยไม่รู้เรื่องแล้วนะ
เออว่ะฝึกไว้
ฝึกไว้
คุยกับอาร์มรู้เรื่องเท่ากับคุยกับทุกคนรู้เรื่อง
ทุกคนรู้เรื่อง จริงบางทีคุยงานไม่ได้เคยได้งานนะ
จบ
เนี่ยทุกคนถาม เอ็ม วี อะไรคือมันได้แค่ step แรกนี่ step ถัดไปนี่ไม่รู้เลย
ไม่รู้เรื่องไม่เป็นไร
ไม่รู้
มันมันเบลว่าเขาเป็นครอบครัวที่เหมาะละ
เหมาะละ
คนนึงบ่นคนนึงหัวเราะ คนนึงเถียง อ่ะอีกคนนึงยืนเหม่องง ลอยอย่างเดียว
<laughs> มันก็
มีแค่นี้ของหนูหนูนี่เป็นเป็นพ่อบ้านที่
เราใจกล้าไหม
ไม่ใจกล้า
โอเค
ใจดีนะลองสังเกตดูว่าใจดี
ใจดีใจดีหนูไม่ หนูเป็นคนแบบรับฟัง
ก็ฟังอย่างเดียวบ่นอะไรกันนะขนาดเนี้ยอะไรเงี้ยอืมไอ้อีกคนก็เฮ้อแม่
ไอ้คนก็เสียเออข้างๆแล้วบางทีมันข้างๆคูๆมันจะมันจะแพทย์เป็นคำๆมันจะให้เราขึ้นเป็นคำๆอืม
แม่โห ใช่ อ่ะก็จะเป็นแบบนั้น เราก็ เก็บข้อมูล
อืม
เก็บข้อมูลเพื่อมาเล่าในในไลฟ์ให้ฟัง
แล้วเขาก็เป็น feel ว่าอะไรก็ได้อย่าโดนเขาก็พอ
ดู
<laughs> อะไรก็ได้
เราไม่อยากพูดเพราะเดี๋ยวเราโดนสอย
<laughs> อย่าโดนเขาก็พอ
เดี๋ยวไม่เข้าหนู อืมแต่ว่าพี่มิกก็คือไม่เคยบอกว่าไม่อยากมีพ่อ
นะคะ อืม
ไม่เคยเลย
นั่นมือ ใครมา fake news เนี่ยหนูจำไว้เลย พวกพี่โกหก <laughs> นั่นมือค่ะถ้าหนูน่ารักกันหนูไม่ได้แบบ เอออะไรใครอ่ะมันโอเคหมดอ่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วถ้าแบบภาพมันดันแบบหลุดออกไปแล้วเหมือนแบบเฮ้ยเราไปดันไปอะไรกับใครเนี่ย
คนไหน
ไม่หนูสมมุติ เราจะถามก่อนไหมก่อนที่เราจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีการแบบเฮ้ยเบล
ไม่พี่ว่าพี่เป็นคนดูออก ว่ามันจริงหรือหลอก
อืม
คืออย่าง บางภาพเนี่ยถ้าพี่เห็นเนี่ย มันแปลกๆพี่ก็จะบอกมันแปลกๆอะไรอ่ะ
แต่ส่วนใหญ่อะเซนส์ของคุณผิดทุกรอบนะ
จริงเหรอ
จริงเส้นพี่มีเนี่ย เอ่อเดี๋ยวงอนเหลืองนั้นเดี๋ยวงอนเหลืองนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่เข้าใจ
ไม่ไม่
เนี่ยถ้ารื้อฟื้นมันจะยาวนะ <laughs> ถ้ารื้อฟื้นมันจะยาว
อ๋อเหรอแต่ว่านี่ความรู้สึกมันมาก่อนเหตุผล
เออรื้อฟื้นมันจะยาว ถ้าพี่มีเอ๊ะเนี่ยหนูอย่าอะ ถ้าพี่เอ๊ะเนี่ยมันแปลกๆละ
อ๋อ
อืม
โอเคหนูต้องตามน้ำเนาะ
อืม
แม่เคยบอก
ไม่ใช่ค่ะ อันนั้นบอกว่าอะไรเดี๋ยวก่อนใครอะจดชื่อเนี่ย พวกขี้โกหกอะ ขอบคุณใจส้มจ้ะ แค่แสงขึ้นจมูกกันนะ
อืมเป็นไซนัสหรือเปล่าใช่ค่ะเป็นเป็นหนักเลยค่ะช่วงนี้
แล้ววันนี้มันมีฝุ่นเยอะนะ
ถ้าวันนี้วันนี้ฝุ่นเยอะแล้วก็ อยู่กับสโมกตอนถ่ายหนังอะ
อ
แน่นื
มใช่เพราะหนัง
ทั้งทั้งวันทั้งคืน
ผีนี่คือมาแน่
หนังผีอะสโมกแน่นมาก
อืม ใช่ไหมปล่อยสโมกแบบ
เอาง่ายในบ้านอะ
ยังปล่อยเหรอ
มันต้องดูอึมครึมอะพี่มิอืม
เออว่ะเออว่ะ เหนื่อยนะแบบ พี่เกลียดสุดเลยเวลาเล่นแล้วมีสโมกกับอีกอันหนึ่งคือเผาควันเองอะเผาควันเองเป็นสโมกอันนั้นโคตรหน่อยอันนั้นโคตรหน่อยอันนั้นแบบ
หลักๆคือ โหอันนี้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เลยอะ
พี่เคยอะ
พี่โบพี่โบก็ไม่ได้เหมือนกัน
เล่นแล้วเขาเผาควันอะ ไม่ไหวอะ
พี่โบกี้อะ
คือไอแบบ คือเจ็บคอไปเลยอะ
ใช่แต่อันนี้เป็นเพราะว่าหนูนอนน้อยด้วยแหละมันเลย ไอ้นี่
พี่จะบอกว่าหนูต้องไปนอน
อืม
วันนี้ก็เลยไม่ได้ไปเวทเกตนะเพราะว่าให้เบลไปพักพอเบลพักเชลก็ไม่อยากไปแล้ว
เวลาของแม่แม่ ดีมาก พี่เจลก็ต้องไปพักเพราะว่าพี่เจลอะ เมื่อคืนพี่เจลหนักเหมือนกัน
เที่ยวเนี่ยมันแบบให้มันกระบอม
สรุปเมื่อวานคือไปเที่ยวกับเพื่อนไม่อ่านไลน์
ไม่มันลองเตะอยู่ไง
มาอ่าน มาอ่านกี่โมง
อีกในหนึ่ง
ตีหนึ่ง ไปตอบตีหนึ่งกว่า
ก็นั่นแหละ มันไปร้องเพลงไงมันมันฝึกซ้อมลูกคอไงเมื่อวานอ่ะ
เขาอยู่กับเพื่อน
อืม ฝึกซ้อมลูกคอ
เคลียร์แล้วใช่ค่ะ เคลียร์แล้วถามแล้วว่า
เพราะว่า
เออ หายไปเลยออกกำลังกายก็ไม่ตอบไลน์อะไรก็ไม่ตอบกุดโดนทิ้ง
ไม่โดน แค่รอไปแล้วไม่ไปจับโทรศัพท์เลยเมื่อวานอ่ะ
แต่เห็นลง story อยู่นะ
เพื่อนลงเพื่อนลงแท็กมาเลยลงด้วย ไอจีพี่มีแอดมินเล่น มีแอดมินคอยอัพให้ แหละ อืม นั่นแหละ
เนี่ยทุกคนดูดิ พี่มีมีเหตุผลกับทุกอย่าง หนูก็คิดไม่ทันสมองหนูก็ช้า
<laughs>
หนูจะไปตามใครทันทุกคน ว่าละ
เนี่ย
นี่พี่มีจะหมดแล้วนะอีกจานหนึ่ง
เฮ้ยจริงอร่อยจริง กี่แคลไม่รู้เนี่ย เอาจริงนะออกกำลังให้ตายแล้วถ้ากินอย่างเงี้ยก็ไม่ผอม <laughs> เอาจริง
แต่เราจะไม่กินดึกไง
เนอะ <laughs> พี่ยังไม่กล้าไปบ้านหนูแหละเพราะอะไรปะ
มา กลัวหนูทำข้าวให้กินเหรอ
พอไป ไม่ใช่ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ว่า ไม่ไม่มันกินดึกไงเราไปเราก็พี่ก็กิน กินปัง
เออ
อีกแล้วก็เออมุมปังแล้วก็กินข้าวบ้านหนูอะดึกอะ
มุมปังอะ ไม่เป็นไรเราก็ไม่ต้องกินทุกวันสิ
มันอ้วนนะ มันอ้วนอะ
มันก็มีเมนูอื่น
เออ หรอ
แล้วย้ายละย้ายร้านก็ได้
เนี่ยโอ้โหย้ายเลย ให้แบบ ห่างหน่อย
ถามนิดนึงได้ไหม
เออ
ได้ได้ค่ะ
คนที่เอาของมาเป็นแฟนคลับของคนไหน
ใคร
คือทั้งคู่เลยอ่ะที่พวกเอามาให้พวกเธอเนี่ย
ไม่ได้ นะอ๋อเดี๋ยว ใช่ค่ะ
คนไหนชื่อมิเชล
หนูค่ะหนูค่ะ นี่กชเบล
อืม
ชื่ออะไรนะ
ค่ะ
กชเบลค่ะ
กชเบล
อีกคนไม่ไม่เขาไม่ได้เขียนว่ารสเบลเขาเขียนชื่ออีกคนหนึ่งอ่ะ
หรือคือวันนี้มีหลายหลายคนเลยนะคะ ใช่ค่ะ
เหรอ ก็เลยอยากรู้ทุกคนมีแฟนคลับขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อใช่
อ๋อขอบคุณนะคะ
น่ารักขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะเนี่ยทุกคนเก่งมากเห็นไหมค่ะขอบคุณค่ะ น่ารัก
คนไหนชื่อมิเชล
อ่าใช่แล้วก็ดีใจนี่
คนไหนชื่อรสเบล
รถรถหนูไม่ใช่รถชเบลกัน กดชเบล หนูเป็นกุดชเบลก็พอ
รสเบล
พี่กัดชเบล พี่กัดชเบลเฮ้ยหนูมีหลายชื่ออยู่นะ
เขา
กัดชเบล
กุชเบล
กุดชเบลรถชเบล เออมันมันไปได้เรื่อยๆนะ
ไม่มีถูกเลยทั้งนั้น กดเจอเบล
กดชเบล พี่ว่ากัดชเบลนี่ก็ดี
แล้วก็โกดชาเบล
โกดชเบล กัดกัดกัดก็มีกัดชเบล
ตัดชาเบล เปลี่ยนชื่อดีกว่ายากอ่ะ
ใช่
เมื่อวานเมื่อวานตอนที่กำลังโดโดกันอยู่หนูเห็นชื่อน้องคนหนึ่ง
เออ อืมอืมอืม อ่ะ
ชื่อน่ารักมาก
มามาก
นางชื่อจริงชื่อว่ากรีนละ
กรีนดัด
กรีนว่าสีเขียวใช่ป่ะพอหนูเห็นปุ๊บหนูก็เลยเปลี่ยนชื่อบ้าง
อืม อืม
ไวรัส
ไวรัสเนี่ยชื่อขาว
ไวรัสใช่ก็เขาสีเขียว
หนูอยากสีขาว
ใช่หนูชอบสีขาว
ทำไมเปลี่ยนตามเขาทำไม
ไวรัส
ไม่เปลี่ยนตามเขาทำไม
น้องไวรัสสวัสดีค่ะ
เป็นไวรัส เป็นไวรัส น้องเป็นไวรัส หืมกูจะบ้า
น้องไวรัสสวัสดีค่ะ
เป็นน้องไวรัส เหลือแต่เชื่อ อร่อยจริง
น้องไวทุกคนพิมพ์ให้มันถูกด้วยนะคะ ไม่ใช่ไวนะคะ white
White
white yes
เอาเวลาปากมาก เจอบ้างไหมลูก ไม่ดีกว่า ชื่อหนูปกติตอนเด็กไม่เคยมีใครเรียกถูกอยู่แล้ว อืม
ไม่มีพรุ่งนี้ อ๋อพรุ่งนี้ด้อมด้อมพรุ่งเอ้ยพรุ่งนี้ พี่ส่งไปที่
พรุ่งนี้หนูไปไหนพรุ่งนี้หนูไป
ขายข้างบ้าน
อืม
เป็นของด้อมด้อมเดี่ยวใช่ไหมคะ
เราต้องดอมหนูนะ หนูอยากกินอะไรอ่ะพวกเนี้ย
พรุ่งนี้เหรอจะส่งมาให้เหรอ
อ๋อถามไปก่อน
อ๋อ
เราก็อย่าพูดดักสิ
คือด้อมหนูเนี่ยพรุ่งนี้เขาส่งไอติมมาให้กิน
อืม
ไผ่ทอง
อ
หนูเลือกรสเลือกไส้เลือกอะไรเองหมดละ
ื มเรียบร้อย
แต่ว่า
ของเขาไม่มี
อืม
อืม <laughs> อยากกินอะไร
กำลังคิดว่า ไม่ไม่พวกของเขาอะพวกอ่าที่เป็นพวกอาหารหลักๆอะสามมื้อของเขาอะเขามีอยู่แล้วและอร่อยมากข้าวกองอร่อยมากเป็น
อืม อืมอืม อร่อยเนาะ อร่อย
feel ข้าวแกง
อืม อืมอืมอืม
ทำเป็นแบบซุปเปอร์ตีนไก่
รู้หรอก
ข้าวขาหมูหม้อใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออมียำมีทอดมีอะไรแบบแต่ว่าขาดพวกแบบของของหวานหรือว่า
อืมอืมอืม อ่าพวกน้ำ
เป็น feel ขนม snack
อ่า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 ระหว่างทาง
ขนม snack อืม
อารมณ์เหมือนงานเกี้ยวงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เอ
อืมอืมอืม
อแล้วเสิร์ฟใส่กองแล้วเขานั่งกินอะไรแบบนี้
อืมอืมนึกออก
เออด้อมด้อมพี่มิเชลพอจะมีเกี๊ยวสัก
ไม่ต้องด้อมหรอกพี่เองก็ได้
จะทอดเกี๊ยวเหรอ
ตรงที่อยู่มาได้ปะล่ะ
ทอดสะพานดีกว่า
ทอดเคี้ยวไม่เป็น
เดี๋ยวมันจะไหม้
ให้มัน พี่ skill การทำกับข้าวไม่ได้เลยหนูยังผัดได้นะ พี่ถ้าพี่ผัดนะน่าจะยาก
หนูเชื่อหนูเชื่อหนูเชื่อ
น่าจะยาก อืม น่าจะจริง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูทำพวกข้าวพี่มีพี่มีทำพวกเบเกอรี่ไง
อ่าเออได้ได้อันนี้น่าสนใจ
แล้วไหน คุกกี้กล้วยหอม
คุกกี้เฉยๆยังเอาตรงปะ
อ๋อ มันไม่มีกล้วยหอมหรอ
ต้นทุนยังไม่ได้เลยตอนนี้ <laughs> ต้นทุนมันแพงอ่ะมันขายยังไม่ได้อ่ะมันแบบมันต้นทุนมันแพงอ่ะ คือพี่อ่ะ
ต้นทุนแพงมากเลยเหรอ
ต้นทุนแพง
ไอชิ้นเล็กๆแค่เนี้ย
อืมแพง เหมือนเขาใช้เนยดี
หน้าตามันเหมือนกล้วยหอมอะ
มัน <laughs> โอ้ยอย่าบูลลี่น้องดิ
มันเหมือนอะ
มันเป็นฮอกไกโด milk
อันนั้นฮอกไกโดเหรอ
เออฮอกไกโด milk
ทำไมมันมีน้ำตาลน้ำตาลด้วยอะ
มันมีแบบเป็นน้ำตาลแล้วก็มีช็อกโกแลตอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นนม
อ๋อมันใส่ช็อกโกแลตด้วย
ใช่แล้วแล้วพี่กำลังเครียด
แต่น้ำแต่น้ำตาลที่เคลือบรอบๆนอกเอาง่ายนะที่พี่มีถ่ายอะ
มันดูเป็นไง น่ากินไหมเนี่ย
อาร์เซนอล
<laughs> อ่าแต่อาร์เซนอลก็แพงเผื่อขายราคาอาร์เซนอลได้เว้ย ใช่ไหม
หนึ่งแถมหนึ่ง
เขาเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย
หนึ่งแถมหนึ่งแล้วปีใหม่อ่ะร้อยเก้าเก้า
เออเนาะทำให้มันในนี่เนาะ
ได้ไหมเราได้ไหม
เดี๋ยวขอดูต้นทุนก่อนนะไหมตอนนี้ยังคิดว่าต้นทุนยังไม่ได้อะ
ขอกระปุกเป็น ไอ้นั้นนะ
เป็นอย่างนั้นเหรอ
แปงแปง
กระปุกเหล็กก็แพงแล้วนะกระปุกเล็กอะ
กระป๋องเอ้า
ปองเล็กแพงอะ
เขาไปใช้ต่อได้
หรอ
ใส่พวกแบบได้เข็มอะไรพวกเนี้ย
จริงเหรอ
อืม เชอร์เบล
เชอร์เบลกับพี่มิเชลเห็นไหมล่ะ
ชื่อใหม่แก
กับเชอร์เบลกับเชอร์เบล
อันนี้คือรถเขารู้ไหมพี่มีว่าเขาต้องมารับเรา
นั่นดิพี่ก็สงสัย หรือเราควรโทรหาพี่ชู
อ่ะ you can try please
พี่ชู
อันนี้จริง
หืม
เขามีคนถามว่าคอนที่จันยังจัดอยู่ไหม
คอนพี่จันเหรอ
ทุกคน
จริงปะเนี่ยมีปะมีสิ
ทำไมถามงั้นน่ะ
ทำไมถามงั้นนะ เชออิ่มมายางอิ่มมากนี่พุงกลางละ
จะบอกนะเหมือนจะไม่จัดหรอ
จริงเหรอ ทำไมสวยขึ้นพี่ปอเปียะ
พี่ปอเปียะ
สวัสดีค่ะอ้าว คุณหมอ
นี่ไงเซลพี่ตุ๊กเพิ่งมาถึง
คุณก็พ่อเราพี่ตุ๊กมาถึง
เย
เย้่
ใช่รอพี่ตุ๊กอยู่
หมดแล้วค่ะ
ไม่ไม่ได้กลับ
ฮะ
เรากลับพร้อมกัน
คุณคะคุณกินอะไรหรือยังคุณเอาเอมิลี่ไหม
เขาเพิ่งจะมาไงเราออนโลกันตั้งแต่ตีห้าครึ่งไง
จริงเนี่ยคนเพิ่งมาก็ต้องทำงานหนักหน่อยนะคะ
ทุกคนเคยเห็นพี่หมอเบะปากปะ
เคยเห็นไหมคะ อยากเห็นไหมคะ
อุ้ย
เดี๋ยวอุ๊ย เบะแรงมาก
เราเราเขาเบะแรงด้วย
เบะแรงมาก
สำหรับวันนี้นะคะหรือกะอะไร
ยังไงล่ะ เมื่อไหร่จะมาเรียนร้องเพลง
ทุกคนเห็นปะ
อันนี้แรงมากเห็นปะ
พี่หมอตามดีใจว่ะดีใจที่พี่หมอตามอ่ะ
ไม่ ใช่แล้วแล้วประเด็นคือไอเรียนร้องเพลงเรื่องนึงนะแต่ได้ร้องไหม
เพราะอะไรรู้ปะ เออเออ จริง
<laughs> ได้ร้องไหมเนี่ย
พี่หมอไปร้องก็จะไป
คือยังไง
ไม่ร้องเหรอ
อะไร
คอนเสิร์ตมันอะ
ไม่ได้ไป
เมื่อวานอะ
หรอ ไม่ได้ไป ลงไลฟ์สิ
อุ๊ย
อุ้ย
ทุกคนคือแบตจะหมดแล้วอะ
ลาก่อนนะคะ
เดี๋ยวขอชาร์จแบตแป๊บนึง
จ้ะ เขารู้หมดแล้วว่าขี้เมา
ทุกคนเหมือนแบตมันอุ้ยมันขึ้นเตือนแล้วนะ
จริง โอ้ขึ้นแดงเลยนะ
เน็ตสัญญาณไม่ดี
นี่ดิอ๋ออะอะโออะเอออะเออ อี เน็ตเน็ตไม่ดีทุกคนค้าง คะค้าค้าง <laughs> ปิดไมค์ก็ได้เก
เออเออเออใช่ใช่ใช่
ไม่เชื่อปะมีครั้งหนึ่งพี่ปิดไมค์แล้วเขาบอกว่าเขาอ่านปากได้พี่ไม่เชื่อ
ว้าย
จริงเพราะตอนอยู่โปแลนด์อ่ะกูพูดฉ่ำเลยเขาบอกเขาอ่านปาก
เราจะไม่พูดเราจะฟังพี่หมออย่างเดียว
โอเคปิดไมค์
ติดจริงไหมเนี่ย
ปลื้มใจจังมาเจอแม่ห่างจังจังเต็ม